ออกมาซื้อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ออกมาซื้อขนมเค้กให้คุณตาพี่น้อง เพราะว่าคุณตาวันนี้เขาพักผ่อนนะพรุ่งนี้เขาก็ต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องพักผ่อนนิดนึงเพราะพรุ่งนี้คุณตาก็จะเข้างานกะเช้าเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอากาศมันก็ดี ดี18 องศา พี่น้องยายก็ต้องเดิน ยืนเดินเที่ยวพี่น้อง เดินอาศัย เขาเรียกอะไร ออกกำลังขานิดๆหน่อยๆพี่น้อง แดดดีพี่น้องเห็นไหมแดดดี แดดดีค่ะแดดดี เพราะว่า พอหลังจากที่กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวพี่น้อง มันเป็นช่วงเที่ยงบ่าย ถึงบ่ายโมงอะไรประมาณเนี้ย ที่นี่เขามีกฎ จากบ่ายโมงถึงบ่าย3 โมงพี่น้อง เราจะทำอะไรเสียงดังไม่ได้ เพราะ คนที่นี่เขาจะต้อง ใช้เวลาพักผ่อนพี่น้อง เขาเรียกพักผ่อน เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ไม่ได้สู้เราก็ออกมาเดินเล่น ออกกำลังขาเดี๋ยวเรากลับไปก็พอดีบ่าย3 โมง เราก็เริ่มทำสวนของเราหรือจะทำอะไรก็ได้พี่น้อง เพราะที่นี่ก็ถือเป็นกฎ ห้ามเสียงดัง ช่วงเวลานี้นะพี่น้องนะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ เราก็ต้องรักษาตามกฎพี่น้อง เราต้องตามกฎกติกา ออกมาเดิน ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่ได้ไกลจากบ้านพี่น้อง ไปกลับก็ใช้เวลานิดหน่อย โอเคนะคะพี่น้อง ยายอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ให้ดู ออกมาซื้อขนมเค้กให้คุณตาจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดสับกระดิ่งให้ยายด้วยเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้ะ